สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผัวะเข้าให้ โฆษกเพื่อไทย ตบกระโหลกสว อย่าอยู่ให้เปลืองภาษี หลังประกาศคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฝ่ายค้าน สวประกาศคว่ำร่างแก้รัฐธรรมนูญ ปมตัดอำนาจโหวตนายก เล็งโหวตผ่านเฉพาะฉบับพลังประชารัฐ เสรีเตือนสติ อย่าสนุกปาก หรือแค่หวังหาเสียงทางการเมืองนายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา สว กล่าวถึงการยื่นญัตติแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราของพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่มีเนื้อหาแก้ไขมาตรา 272 ตัดอำนาจสว ในการโหวตเลือกนายกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถทำได้ แต่ต้องมีเนื้อหาเหมาะสม ไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง ไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชน ถ้าเป็นเช่นนี้ สวไม่ร่วมมือด้วยแน่นอน โดยเฉพาะการตัดอำนาจสวโหวตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เป็นการลุแก่อำนาจ ไม่เห็นด้วยการโหวตเลือกนายกของสวเป็นอำนาจตามบทเฉพาะกาล 5 ปีเพื่อมาแก้วิกฤตประเทศ เสียงสวไม่มีผลอะไรเลย ถ้ามีเสียงสนับสนุนจากสสไม่ถึงครึ่งในการโหวตนายก การแก้มาตรา 272 ทุกฝ่ายต้องเห็นพ้องต้องกัน จึงจะสำเร็จ ถ้าสวไม่ร่วมมือด้วย ก็ไม่มีทางสำเร็จ ขอเตือนสติให้รับรู้ว่า ใครที่ทำเก่ง ทำกล้า เสนอแก้รัฐธรรมนูญ ที่ลุแก่อำนาจ เน้นแต่หาเสียง สนุกปากเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าพรรคใดเสนอมา จะไม่ผ่านแม้แต่ร่างเดียว สวจะไม่รับร่าง เพราะไม่ใช่หนทางแก้ปัญหา เป็นแค่การหาเสียง มุ่งแสดงอำนาจบาตรใหญ่ นายเสรีกล่าว ด้านนายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สว กล่าวว่าการที่ฝ่ายค้านจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา ทั้งการให้ตั้งสสร.ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และการตัดอำนาจสว ในการโหวตนายกนั้น โม้ได้แต่จะทำได้หรือไม่ เพราะจะต้องอาศัยเสียงสว 1 ใน 3 หรือ 84 เสียงขึ้นไปสนับสนุน ดูแล้วร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายค้าน โอกาสผ่านยาก เพราะเรื่องการตั้งสสร.มายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ก็ขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ให้ทำประชามติก่อน หรือการตัดอำนาจสวโหวตนายก เป็นการทำเพื่อหาเสียง ขณะนี้เสียงสวตกผลึก เบื้องต้นจะให้ผ่านเฉพาะร่างแก้รัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐที่เสนอโดยนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ ส่วนร่างของฝ่ายค้านคงไม่ผ่านขณะที่ร่างพรรคร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ และชาติไทยพัฒนานั้น ถ้าเสนออยู่ในหลักการที่เป็นไปได้ ไม่สุดโต่ง หรือทำเพื่อหาเสียงให้ตัวเอง สวก็ยินดีสนับสนุน แต่ถ้าสุดโต่งเกินไป ก็คงไม่ผ่าน ต้องไปหาเสียงสนับสนุนเอาเอง ยืนยันว่าสวไม่ใช่อุปสรรคในการแก้รัฐธรรมนูญ และเป็นที่พึ่งฝากความหวังได้เห็นแก่บ้านเมืองมากกว่านักการเมืองด้วยซ้ำ นายกิตติศักดิ์กล่าว ล่าสุดโฆษกพรรคเพื่อไทย แนะสวลาออกไปสังกัดพรรคการเมืองดีกว่าอยู่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน หลังประกาศคว่ำร่างแก้รัฐธรรมนูญฝ่ายค้าน นางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสว ประกาศว่า สวจะไม่ให้ผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคการเมืองที่เสนอตัดอำนาจสวในการร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 ว่าถือเป็นการกระทำที่ชัดเจนอีกครั้งแล้วว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้มาจากประชาชนกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนไม่สนใจฟังเสียงประชาชนยังคงภักดีในบุญคุณคนที่แต่งตั้งเข้ามา ทั้งที่สวคือสารตั้งต้นที่ทำให้โครงสร้างการเมืองบิดเบี้ยวไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนจนนำพาประเทศไปสู่จุดตกต่ำการได้ฝ่ายบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารบ้านเมืองไม่สามารถแก้วิกฤตได้เช่นนี้ล้วนเป็นผลมาจากการเข้ามามีส่วนของสวทั้งสิ้น โฆษกเพื่อไทยระบุด้วยว่าผ่านมากว่า2ปีแต่สวไม่ได้ทำคุณประโยชน์อันใดให้กับประเทศยังคงแสดงตัวลุแก่อำนาจแทรกแซงกระบวนการนิติบัญญัติเป็นนั่งร้านให้รัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจซึ่งไม่มีประเทศใดในโลกที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเปิดช่องให้ขบวนการเหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดผู้นำประเทศ นอกจากนั้นยังมีสวบางคนออกตัวชัดเจนว่าจะขอรับรองร่างของพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นยิ่งตอกย้ำว่ากระบวนการขวางแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2563 นั้น สวและพลังประชารัฐจับมือกันสร้างอุปสรรคขัดขวางและยืดเยื้อสถานการณ์ทุกทางเท่าที่จะทำได้เพื่อเป็นหลักค้ำยันให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อจนแทบไม่เหลือศักดิ์ศรีของการทำหน้าที่ที่กินเงินเดือนจากประชาชนเป็นแสนบาทต่อเดือน แถมใช้ทรัพยากรภาษีแผ่นดิน แต่งตั้งผู้ช่วย มีเบี้ยประชุม มีทีมงาน กัดกินงบประมาณนับพันล้านบาทต่อปี ซ้ำบางคนยังแสดงออกอย่างภาคภูมิ ทำหน้าที่เหมือนสสฝ่ายรัฐบาล แต่บทบาทในการตรวจสอบถ่วงดุลแทบเป็นศูนย์ จึงเสนอให้สวเหล่านั้นลาออก แล้วรอเว้นวรรคเพื่อไปสมัครสมาชิกพรรคการเมืองดีกว่า จะได้ทำตามเจตนารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในเนื้อในตนได้มากกว่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ